มาเอา,เอาแห้งได้้าวเอากาบ,บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่สุขรูสุขคนเนาะืันนี้ก็ยู่กับห้าอีกเส้นเคยมันนี้ห้าสิผ้าทุกคนมาหาลุมไม้อีเซ้นเคยนะ ห้าสิบภาผู้สาวเฮามาหาลูไม้เพิ่นเบาเพิ่นเยอะแกงลูไม้เฮากะที่ภาเพิ่นมาหาลูไม้แถวคือไฮนี่แหละเนาะป้าคือไฮนี่ตัวนี้ก็เฮาก็ได้มาเพิ่นลืมโทรศัพท์เฮาก็เลื่ยมือเอาโทรศษสาบยูเท่งนี่ก็เพิ่นเฮาก่อนเลยนี่ป้านี่เนาะไปเบิ่งเพิ่นเบาเพิ่นเห็นเห็นเฮตาบ่หาลูไม้มาน้อยนึงไปไปเบิ่งนำการบ้านนี่นี่ทุกคน ตัวน,นี้มาฮอตให้สาวเขานะนี่จักเพื่อนอยู่เลื่อเนาะอ๋อนี่เพื่อนหาลูกไม้ท่าละเฮากะได้ไปเบิ้งเลยนะบอลนี้มาเท็ดตาบมันหลายบ่อยู่บนเห็นอยู่ซเลชืซอเชื่อที่ตามนะฮะไปไปเบิเบ้งดูนี่กะเก็บอัลลูไม้เนาะเพื่นเก็บ เห็นภาพไปเอา,เห,า,นะาเหิหต,ตาหรานะเพ้นที่หิตราปะเพ้นทังอื่นทางพืนนะเขาก็ไปเอากล้องเห็นตาโบลายาบอโบลายโอ้ยเด็ก,กดีใจเลยเนาะเสร็จแลออ้อ่าตัวนี้ทุกคนเฮจุ่มๆเลยนี่อ่หาหักกระโลนี่ทุกคน ชิเลเอชิเลเอจูบานนะอ้าตัวเห็ดละดอกนี้นะเฮะ้ยนี่นี่นี่้หน,นี่ทุกคนธนาได้ดตาหักกระโลนี่ทุกคนชิเลเอ<ะ>นี่อ้าต้องเห็นไงเอาเห็ดตาบนะบ้านี้ <c oughs> อ้าตัวเนาะงเห็ดตาบเห็ดโป้แล้ววัวนี้นะี่ ม่มีมูไม่ไปเนาะเอากระมาเรานี่กับท่านได้หาหัวลูกไม้เนาะเห็นเฮต้าแเอาเฮต้าก้อน,นกระโบพ่อลายได้เฮต้าก็เฮต้ากับแบบหากระเลิมอ้อนะเป็นแบบดอกจุ้มๆนี่น,นี่นะเฮต้ากับโบแมนซัดเฮต้าบหลังแตะอันนี้เฮต้ามันอ้อตามหัวพูดน,นะนะ มีควอดหาเนาะนี่เดี๋ยวนีน้กะนี่หากระล้อแต่น,น,นี้นี่หาได้น้อยอย่างนี่นี่น้อยอยู่เอา้าภากันเอาเฮ็ตตาบแล้วกสิได้ภากันหาลอกหาลูาลไม้ด้วยกี้ดิกะหาได้น้อยนี่เนาะนเฮ็ตตาบได้ควัดหานี่นนะ เห็นดแมงมันอ,อ้อลายเชียแกงแซ่บได้เห็ดดาบนี่<ะ>พอดีน,น,นั้นหอยเลยกินนะนี่นี่ตัวนี้เห็ดดาบผูพูดเห็ดดาบนน่อเลยตัวอื่น,น,นเห็เนะาพูดดาหลังเตะเท่านัะเหมิดบ่นี่ห้ามกา้าตอนนี้ได้เอาเห็ดดา,าบแล้วนะ้น้อยนึงน,น,นะนะ ต,ตัวไม้แน่เนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็คู้แล้ได้เฮาป้าตัวนี้แล้วบ้านนี้นี่กอดต้นไม้กระเซ็นกันไปไปเบิ้งน้ำกันบ้ดนี้บนนั้นหาแล้วบ่บนร่างดึงเอต้นไม้กระเซ็นนี่นี่กอยลมเต้นเตัวนี้กันนะนี่นมีเห็นดิเตัวนี้นะเฮ้ยอเออนั่นแลว้วนี่ คนเป็นหกักอ่ะโคดูกนะหิวแล้วนะผู้ผู้ชนทั้งนะ่ะหามากะหึงเตีมแล้วนะทุกคนกรู้ไหมกะได้โบาลายป่านใดนะน,นี่แหละ ันี้เฮากาสิได้เลาะพูเลยเลาะไปทางหน้าโต้เลยไปนี้ไปไปฮับส้มน้ำกันคนมันสีได้ลายบ่ตอนนี้กำลังบ้นเอาแล้วมันเฮี้ยวเลยทุกคนนี่ลูงง่ายปนนอละไมเลยนี่อ้อก่ออ้อจังอ้อมันกะตัวลุมล้มๆชุดเฮ้ยเออตัวนั้นแหละฮ่เฮาองไม่ได้เห็นในก่อนนั้นนะทำไมพี่กรนะโดดแค่ หากเอาวัานนี้ก็ได้พูเลาะไปเลยเลยบ้านนี้ได้หามาหลายเติบแล้วทุกคนท่านได้ออกทำไมกะน,นี่ได้ช้ำนี้ได้ดวงกัโบงงามป่าอะไรเนาะพอว่านนี้ก็หานะทุกคนหาเกือบกุม,มึงเขาเจ้าก็ได้มาหาได้กันได้ดวงนะน่ะ,น,ะนี่ สาวห้ากหาอยู่พูเนาะนี่สาวห้ากหาอยู่ห้านี่ชิเลอร์ได้หลายบ่ไดกัหนึ่งกลมกน่กํคาดกัคดว้าว้ยิเลอตเ็นไม้ดูนี้ปะโหดง่าเลยนี่นอกระเตาอยู fore, ่เนาะฮะทั้งลุมัวทอดเอาละอันนั้นสองนอเฮ้ยนี่ นี่เออ,อันนั้นแล้วน,นนะบ่หมานได้นะเบิ่งผู้หานี่ก็นี่โอ้บโ่บโ,บโพดบแพตากองใช่ไหมตากองนี่สุดยอดเลยแต้ตาลักเลยนะหมดแล้วเหรอเมื่อ้วมาเอาทางนี้น,น,นี่กำลังหักเอาเนี่ย ก่อนี้ก็งามเพราะข้นนะเข่าบ้างามโมเมนต์นะโมไม้เลยงามโอ้โจฉโอจโจเลยนี่ก็ได้ลอ้อไปแล้วบ้านนี่เต็มกระยังเต็มกระตานี่โอ้มาได้เราไม้ในก่อนี้นี่เพิ่ม,มมือลายเลยทุกคนนี่เนาะนี่กำลังหาอยดีมาก เจ้าคนต้นไมก็หักกระเดื่อ้อนี่บางกอก็หักกระล้อน,น,อนี่บบนนี้นะทีได้หักเอาเลยเท่ากับผู้สาวเท่ากับแยกกันหานะนี่เพิ่นก็นหาทั้งผู้ทั้งเธอหมดแล้เท่ากับมาหาหนี้หลวงมันกาซัมนี้นะกำลัตงต้นไม้กำลังเดืมอ้อแบบ เห็นอยู่ทางดงทางด่านป้าง่ายนอ้มันจะแบบนตรงนี้อ่าทุกคนตอนนี้ก็ได้มาหามากก็เหืงเติบแล้วเนาะหน่อไม้เากาพี่ติดไปยั่งล้วเนาะบ้านนี้ป้าต้อติดตงนี้ง่ายวันนี้นี่คนอืมสามก็อยู่ในเน้อน,นี้เนาะเป็นท่านเดียอวอมาเขากระทังท้าเป็นจริงน่อยได้ทีน่นอยเพิ่นออเอามากระเสียวไม้ล้มลบกันเบื้องเดียวมันสีได้ลายสำเร็จนะบัดนี้ก็สีไดใ้ใกล้สิมือแล้ว นอไม้กระเตมกระตาเลนะ่นพอกแก่งแนละ้วนอไม้กระแสนี่ทุกคนเนาะอ่าตุ๊โอ้งามเลยน้าวันนี้งามกว่าบ้านซื้นนะอนี่เนาะมาหากระแม่ชิเดอ,อ์นี่เป็นหาเลาะมันทางนี่ทาอืเต็มกระตาแล้วบา้านนี้อ่าทุกคนตอนนี้ก็ได้นอไม้เต็มกระตาแนละ้ววันนี้เฮากัสซิมเมอร์เอ็ดกิงจิงเข้าอยู่ผู้และเทิงยุ่ไฮผ่้ละ ไปไปติดตามครับส้มนมกันเลยนี่ม,มาหอดแล้วกะสิเริม่มจกหน่อไม้ออกเลยกะยังกะตาดิป้าหน่อไม้กะเนาะเขียวลืมสินะสตัวนี้แดงค่ะเขียวก็มีดวงแดงก็มีป้าไมมพักเลยยอดเลย<ะ>คือสิได้กินแกงหน่อไม้ชมใจได้นมบานนี้นะสุดยอด ยอดเ้นง่ายเยอะแกงเนาะไม้ได้ลายมือละหลังจากได้มาหอดแล้วก็สิได้เริ่มใบบานนี่เาหาหนังมดมเด็ดว่ดเด็ดไหมเยอะเอตากึงเนนี่ตอนนี้ก็ <c oughs> ได้ใบ <c oughs> ลายแล้วนี่ทุกคน <c oughs> นี่หน่อไม้ก็ยังลายอยู่เนาะ ใบท่านได้มืดนี่ผู้ใบสองคนนะส่วนเฮานี้ใบบเป็นนี่กะสีแก่งเสื้อเฮดตาบแล้วก็หอยเลยแล้วก็เฮดซีนนี่ทุกคนนี่เนาะเฮ็ดซีนี่ทุกคนนี่นี่อนใ้ต่อไม้เท่าเสียมากแก่งซื้อกันเลยนะป๊อเป็นจะเซบในเะห็ดน,นี้ก็หอยเลยนี่นี่ใหน่อไม้ยู่ ตาบแถวใดเนี่ยน,นะมันโอ,โอ้โบลายเฮต้าบกะขะวตาวได้เฮตาบนั่นลแล้ว นี่กำลังเอาหน่อไม้ใส่หมอ้อนี่ทุกคนเต็มหมอ้อคือเก้ามันนี้กันทุกคนนี่แกงหน่อไม้ไรเพิ่นไปหาบน้ำทุกคนผู้ชายหาบน้ำนี่นล้างเห็ดอาไแบบนี้แม่หม้อเต็มถังม่าพี่เพิ่งลูอกเค้ืกองตั้งน้ำบีทึ่งทึ่งเลยลั้งเฮ็ดตับบ้านี้ใส่แกงหน่อไม้แล้วก็เฮ็ดซีนี่ น้องก็พอลำธนถามไม่กว้างเลยเอามือเลี้ยจะ้มเขินมือเลี้ยงากกัมือสีมือมือดิสีนี่แหละวันนี้ก็เฮาก็สิได้มาเก็บเอายอดพักนะทุกคนยอดพักในไฮนี้อาก็ไปใส่แกงเนื้อไม้ยอดมะโบบนะทุกคน ผักนี่ยอดผักทุกคนก็ได้หลายเตล็ดแล้วน้นองสนนี่โอยตกละเด็ดเอาพอได้ใส่แกงนี่นะคนน,นี่ก็หอยนะนเอาสีใส่แกงเลยนี่มีแตหงหน้านี่แหมเอากะมีดเลยคนนี่นนนนล้างเห็ดแล้ววันนี้เขาก็สิได้เอาไปใส่หมอ้อนะ,ะนี่เด็กเยน็นเอมาเลงนะนี่ฝันเห็นนิ้วขื่อในวันนอนนิ้วมืนมุนน้ง หลายคน,สนใส่เห็ดแล้วบ้านี่นี่เห็ดป่นน้ำอ้าวทุกคนเห็ดตาบแล้วก็เห็ดหสีนเนาะเก่งใส่ไหมเต็มหม้ออีละทุกค <c oughs> นเตีงฮักนี่น้ำหนักหลายยัง <c oughs> ไปยังมาเตีงฮักแค่ได้แต่ฮักโบปับตอนกินข้าวเนาะหเห็นไดบ้างบ้านนี่ทิชชู่โคกนี่บ่ว่ามันนี่ไง อ๋อจิ้งจ่งเโอ้แ่มันมีการแ่แจน้อปจันห่ะมันมีน้ำไหลมั้งเขน้อยน้ำไหลทั้งตัวเลยสุด

อาทุกคนหลังจากตอนหลังจากตอนแรกๆนะ <c oughs> เอากระติปาทุกคนไปเอามะโกยเอามะโกยกเพื่อนนี่นะละแล้วก็สิได้กล <c oughs> ับมือบาน <c oughs> เอาปีฮะปีกเอาบ่เออเอากะเอามาก่อนเอาปีแล้วก็เอามะโกยเพื่อนนะก็ไปเบิ่งในโซนมั่นเท่านั้นมี โกยกะมีลายคืออยู่เนาะไปมาเบิงบรงกเดกันนี่กะคือโซนมั่นเฮาเองนะทุกคนมั่นกะบ่ค่อยงามไปไหนเนาะมันหญ้าขึ้นลายก็มั่นกะมันล่มมันกกฮักกะลายกกเลยอ่าตนี่บางกกกะค้นลงออกโกยคนะตัวนี้ก็ได้มาฮอด โกยเลยทุกคนนี่แหละสิเอาบักเอาเคสนี้เนาะมันกระตุ้งโคตรแล้วนี่เป็นกำลังบักเอาโกยนะมาเอาให้แห้งได้มันนี่นหักแล้วทุกคนอันนี้ก็ได้เอาลงมาแล้วนี่โกยครับ งามอยู่เนาะมันนะะคือตึกอยู่มานี่ก่ะได้แวะเอาปีที่เท้าวอาต่อไปทุกคนง่ายทุกคนนี่ง่ายไปนะอ่าทุกคนตอนนี้เท้าก่ะได้มาโกยแล้วแต่เท้าก่ะสีได้มือนะบ้านนี้ มือแระมือบ้านเลยบ้านนี้ไปนี่เขาก็ได้มาฮอตเทิงแล้วก็เขาก็ได้ปิดคลิปนะกะขอขอบคุณครบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามับสมตั้งต้นจนจบเลยนะกะบันบนี้กะได้ฝากไวส้สนี้คลิปหน้าพอกันไหมสบายดี